มากันอีกหนึ่งสาว ออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะ
โอ้
สำหรับบัวนลินทิพย์ค่ะ
ครับ
นะก้าวสู่เส้นทางใหม่นะคะกับชีวิตนักแสดงอิสระนะคะนางเอกสาวคนนี้เวลาเห็นหน้าทุกคนก็จะแบบมีความสุขเวลายิ้มโลกสดใส
อืม
นี่ไงมีความสดใสร่าเริงนะคะสำหรับน้องบัวของเรานะเวลารับบทไหนเนี่ยแฟนๆก็อินตามๆกันไปนะคะ ช่วงนี้เจ้าตัวก็เอา IG ลุกเป็นไฟเหมือนกันบางทีเราก็เราไปดูใน IG เราก็แบบ ช่วงนี้ดาราเนี่ยไปทะเลกันเยอะใส่บิกินี่กันเยอะแต่ก็เป็นบิกินี่ในสายที่ออกหวานๆแบ๊วๆอยู่นะคะหลายๆคนเห็นแล้วก็หนุ่มๆหรือว่าสาวๆอย่างเราก็อดยิ้มตามไม่ได้เพราะว่า
อืม
ถึงว่าจะมีความน่ารักแต่ความแซ่บก็มาพร้อมกันมาคู่กันนะคะเนี่ยเห็นไหมเวลายิ้มทีเนี่ยโอ้โหโลกแบบกลายเป็นสีชมพูนะคะหวานแหววไปเลยนะคือนักข่าวก็ไปถามว่าเริ่มกันที่เรื่องของการผันตัวเป็นนักแสดงอิสระสาวบัวก็บอกว่าเหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่ยินดีรับโอกาสที่ท้าทายและน่าสนใจเพื่อพัฒนาตัวเองเป็นนักแสดงอิสระวางแผนยังไงบ้างตอนนี้บัวบอกว่าเริ่มร่วมงานได้กับทุกค่ายทุกช่องทุกแพลตฟอร์มถ้ามีบทที่น่าสนใจท้าทายความสามารถคิวงานลงตัวบัวก็อยากเล่นนะคะเพราะว่าทีมงานแต่ละทีมมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันบัวเองก็อยากจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานแล้วก็นักแสดงที่หลากหลายนะเป็นการสะสมประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ของเจ้าตัวด้วยนะคะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยน้องบัวเองอยู่ในช่อง3มาก็หลายปีนะ9ปี
อืม โอ้ โอ้
หุย นานนะ
นานนะ9 ปี
9 ปีเหมือนกันนะคือหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยรู้จักบัวไม่กี่ปีนี่เองอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่า
อืม ครับ
เจ้าตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสะสมประสบการณ์อยู่9 ปีละเราลองออกไปอิสระดูซิเราจะได้รับอะไรในหลายๆแบบเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยการแสดงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยบทบาทมันมีหลายแพลตฟอร์มจริงนะคะมาดูที่ YouTube นะช่องของบัวก็มีให้ติดตามนะคะไปติดตามกันได้บัวสี is happy นะคะเผื่อใครที่อยากจะเห็นแบบไลฟ์สไตล์นะคะความแบบเวลาอยู่ชิลๆอยู่กับตัวเองที่ไม่ได้รับบทบาทเนี่ยเป็นคนยังไงเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะรู้จักดารามากขึ้น
อืม ครับ
เราจะใกล้ชิดดารามากขึ้นจากเนี่ยแหละแพลตฟอร์มโซเชียลเนาะ
ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้เป็นอิสระหรือว่าจะเซ็นสัญญาเนี่ยแฟนๆก็ติดตามอยู่แล้วค่ะ
เนาะแล้วคู่จิ้นพลบัวยังไงล่ะทีนี้
ไม่เป็นไรหรอกจิ้นข้ามช่องได้นี่
เนาะจิ้นข้ามจ้องแล้วกันนะครับ
หรือไม่แน่เขาอาจจะมีจิ้นใหม่ได้
เออนะครับ
ติดตามไปนะคะ
อ่ะ